สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการอ่า Reset นะครับ หรือ Repairing หูฟังนั่นเองนะครับ โดยวันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น Mi นะครับ Buds สาม Lite นะครับสำหรับวิธีการ Reset นะครับ ก็ เหมือนคลิปก่อนๆหน้านะครับ การ Reset หูฟังนะครับ เราก็จะกระทำต่อเมื่อโดยมากนะครับ ที่เราจะพบเจอนะครับ ก็คือการที่หูฟังหูซ้ายหูขวาเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกันนะครับ หรือว่า ตัวหูฟังเนี่ยอาจจะเริ่มเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆยากนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดจากสองสาเหตุนะครับ ไอหูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อเนี่ยโดยมากมักจะเกิดจาก การที่เราใช้งานหูฟังจนแบตมันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วมันก็ดับไปก่อนข้างหนึ่งนะครับ บางครั้งจะพบเจอว่าพอมาชาร์จแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เสียนะครับ แค่มันถูกสลับเข้าไปอยู่ในโหมดการทำงานแบบหูฟังข้างเดียวนะครับ ก็เรามีวิธีการที่จะเอานำมันกลับมาจับคู่กันใหม่นะครับ เพื่อให้มันกลับมาใช้ได้สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในกรณีเชื่อมต่อยากเท่าที่พบเจอเนี่ยนะครับ ก็จะเจอเนื่องจากการที่แบบเราเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์นะครับ เราอาจจะใช้แบบแท็บเล็ตด้วยโทรศัพท์ด้วยมือถือด้วยเพื่อนยืมด้วยนะครับโน้ตบุ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้หลายๆอันนะครับ เวลาเปิดหูฟังขึ้นมาจะเชื่อมต่อนะครับ เวลามันอยู่ใน วงวงที่บลูทูธถึงกันหลายๆรุ่นนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อค่อนข้างยากเพราะมันไม่รู้จะเริ่มไปเชื่อมกับใครก่อนนะครับ มีหลายชื่ออยู่หมดนะครับ เราก็สามารถทำการรีเซ็ตได้โดยที่หลังจากรีเซ็ตแล้วนะครับหูฟังก็จะกลับมาเหมือนกับตอนที่เราซื้อมาเลยนะครับ หมายถึงว่าตัวรายชื่อต่างๆนะครับ เราก็ต้องมา กดเชื่อมต่อใหม่นะครับ ในทุกอุปกรณ์ที่เราเคยใช้งานอยู่ มันก็จะไม่เชื่อมต่ออัตโนมัติเหมือนก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็รีเซ็ตแล้วต้องกลับมากดเชื่อมใหม่เหมือนเพิ่งซื้อมาเลยว่างั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอน ทีนี้ขั้นตอนการรีเซ็ตเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเป็น step ไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดบลูทูธขึ้นมาก่อนนะครับ บลูทูธที่เครื่องเรานะ จากนั้นหารายชื่ออุปกรณ์ที่เราเชื่อมอยู่นะครับ อ่า Redmi Buds สาม Lite เนี่ยนะครับ ให้ผมลบก่อน ผมก็จะกดลบรายชื่อทิ้งไปนะแบบนี้นะ อ่า ให้กดลบรายชื่อมันไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการหยิบหูฟังออกมาอย่างนี้สองข้างก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปในตลับ สังเกตว่าให้ไฟมันติดนะครับ ไฟสีขาวเนี่ยมันต้องติดนะ เดี๋ยวผมโฟกัสมันนิดนึง อ่า แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการแตะมันค้างไว้แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวตำแหน่งมันจะไม่เห็นนะ อ่าเนี่ยนะครับ reset แล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับคือไฟสีขาวมันจะกระพริบสามครั้งแต่ว่ามันเล็กนะครับนิ้วเราวางไปมันบังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางเข้าไปก่อนแบบนี้อ่าให้ไฟชาร์จมันขึ้นนะครับวิธีการ reset ก็คือใส่หูฟังเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมหาตำแหน่งแตะให้มันเห็นไฟก่อนอ่าลองดูแบบนี้ไม่รู้ได้ไหมนะ แตะแบบนี้นะครับค้างไว้นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที นะครับจนไฟสีขาวมันจะกระพริบสามครั้งนะครับไม่น่าได้นะฮะต้องเอานิ้วแปะไปเลยแบบนี้ นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที นะครับอ่าแล้วผมก็จะยกมือออกเนี่ยมันจะกระพริบสามครั้งเห็นไหมครับแบบนี้นะก็คือ reset เสร็จแล้วง่ายๆแค่นี้เลยแหละนะครับจริงๆขั้นตอนมันไม่ได้ยากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมพยายามจะให้มันเห็นนะ อ่าแบบนี้นะครับก็คือ reset เสร็จแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับพอดีผมเอานิ้วแปะขอบแล้วมันไม่เห็นไฟนะ เนี่ยนะครับก็ตอนนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถหยิบหูฟังออกมารอมันนะครับมันจะเชื่อมต่อกันเห็นไหมฮะเรียบร้อยแล้วนะครับมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยรายชื่อมันก็จะขึ้นมาใหม่เราสามารถกดเชื่อมต่อได้แล้วนะครับก็ง่ายๆเท่านี้เลยสำหรับการ ใช้งานการ reset นะครับตัวหูฟัง Mi Buds สาม Lite นะครับซึ่งตอนนี้หูฟังก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับอาการเอออาการที่ไม่เชื่อมต่อซ้ายขวาก็จะหมดไปนั่นเองนะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะคร่าวๆเพราะเมื่อกี้กดให้เห็นไม่ได้นะก็ง่ายๆครับลบรายชื่อที่ตัวอุปกรณ์เรานะนำหูฟังใส่ตลับนะครับให้ไฟสีขาวติดแบบนี้นะครับแล้วก็เอามือแปะลงไปแบบนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วเราก็ยกมือออกนะครับเราจะเห็นว่าไฟสีขาวทั้งสองข้างมันจะกระพริบสามครั้งนะครับกระพริบติดกันตึกตึกตึกแบบนี้นะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับทิ้งไว้สักสามวิสองวินะครับแล้วก็หยิบออกมานะครับสังเกตว่าไฟมันจะต้องเชื่อมต่อกันนะครับก็กลับมาเชื่อมต่อได้ปกตินะครับเท่านี้เองง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับวิธีการอ่า reset Mi นะครับ Buds สาม Lite นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่พบเจอปัญหานะครับบังเอิญ search มาเจอนะครับอาจจะหาวิธีแก้อยู่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับซึ่งก็เป็นวิธี reset ซึ่งเขาเขียนมาในคู่มือนั่นแหละแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะหาไม่เจอหรือไม่ได้อ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลอง search มาดูนะครับถ้าเจอก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับก็จะแก้ปัญหาตามที่ผมแจ้งไว้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ แล้วก็ใน Shopee นะครับผมลงสินค้าไว้เยอะแยะเลยนะครับลองแวะเข้าไปดูกันได้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ